อ้าวเจอกันนะครับกับการกดไลค์กดเพจ Facebook ของเน็ตพิรกรนะครับวันนี้เรามาแจกต่างหูทองคำท่านที่ 8 นะครับ จาก 14 ท่านนะครับวันนี้เดือนวันที่ 1 มิถุนายน 2559 แต่วันนี้งานก็เยอะเช่นเดิมฮะแจกช้าไปนิดหนึ่งไม่เป็นการเสียเวลามาจับกันเลยครับนี่ครับ ต่างหูทองกันเยอะแยะเลยนะฮะโอ้โห สุดยอดนะครับใครจะได้รางวัลไปกันบ้างนะครับอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเราจะจับแจกผู้โชคดีครับเอ้าขยับขึ้นมาเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นะครับผมโอ้โหเพื่อเป็นการเสียเวลาเราจะจับแจกกันทีเดียวนะฮะจับมากันเยอะมากเลยขอบคุณสำหรับการกดไลค์ครับผู้โชคดีท่านที่ 8 ที่รับรางวัลต่างหูทองจากแนทพิรกรได้แก่คุณ จินตนาแก้วปิยะสุนทร เห็นไหมครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมแล้วพบกับผู้โชคดีต่างหูทองท่านที่ 9 วันที่ 1 กรกฎาคมแล้วพบกันอีกครั้งกับแนทพิรกรโชคดีทุกท่านกับ